หมูย่างเลยค่ะลูกหมูย่างอร่อยๆเลยนะจ๊ะ ค่ะลูก ได้ครับ นั่งเลยลูกนั่งเลย 4 ขีดนะลูกนะ4 ขีดนะคะ4 ขีด220 บาทค่ะลูก4 กรัมค่ะเอาเลยจ้ะ4 ขีดเอาละ จ้าจ้า อันนี้หัวหมูลูกหัวหมู สวยลูก กาแฟขึ้นกาวกาวลูกเอาขึ้นกาวกาว ลูก ขอลูก2 ขีด110 บาทนะคะปากกาสองสอง เอาลูกสองเอา110 บาทเอาร้อยเยอะลูก เอาเลยจ้า
แล้วตอนนี้เราขายกิโลเท่าไหร่
505จ้า
505มากี่วันแล้วคะ
ก็อาทิตย์ไหนค่ะ
ก็ถือว่าหมูย่างนี่แพงสุดในรอบประวัติศาสตร์
ใช่ใช่ค่ะใช่
ก่อนหน้านี้เคยขึ้นกิโลละ500ถือว่าแพงแล้ว
จ้า
อันนี้ขึ้นแล้วลูกค้าว่าไงบ้างคะ
เขาก็รู้ค่ะเขาก็ไปซื้อหมูเนื้อมาก็บอกว่า โล200 กว่าสามชั้น208แล้วเขาก็รู้เขาก็รู้ว่าหมูขึ้นราคา เขาก็ไม่ต่อค่ะ
พอเราปรับขึ้นเป็น550นี้ลูกค้าลดลงไหมคะ
เขาไม่ลดนะคะเขายังมาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อาทิตย์นี้เรา ขึ้นมานานแล้วไหมหรือว่าใกล้หลักการนี้อยู่
ขึ้นมาเลยวันนั้นที่แล้วอ่ะ
ก็ว่าโปรโมจ่านึงมันต้องเทมาลี เข้าใจ
อ่า